17 มกราคม วันโคนมแห่งชาติ จุดกำเนิดนมกล่องแรกของประเทศไทย 61 ปี ฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์ก น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงได้พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมให้แก่เกษตรกรไทย จนทำให้เรามีนมดื่มถึงทุกวันนี้
ผมถือว่าเป็นวันที่พนักงานอสค.แล้วก็พี่น้องเกษตรกรในประเทศไทยรำลึกถึง ซึ่งเป็นวันที่ในหลวงร.9พระองค์เสด็จมาที่นี่นะครับ แล้วก็พระราชทานอาชีพให้พวกเรานะครับ ซึ่งเป็นวันที่สำคัญที่สุดของพวกเรานะครับ
แต่บ้านหลังนี้พ่อหลวงของเรายอมเหนื่อยตั้งแต่ ที่ยังไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้เป็นรูปธรรมมากมาย เรายืนอยู่ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ว่าพระอาจารย์อยากจะฝากวันนี้ไว้ว่าพยายามทำหน้าที่ช่วยกันบริหารช่วยกันทำหน้าที่ในองค์กรในแผนกของตัวเองให้ดีที่สุด ใครจะมาทำลายองค์กรไม่ได้ มันเหมือนบ้านเรา ที่ว่าใครจะมาตีลูกเรา ใครจะมาทำร้ายสามีภรรยาเราก็ไม่ได้ นั่นแหละคือองค์กรมันต้องเป็นปึกแผ่น แล้วมันจะอยู่ได้อย่างมีความสุข ยะเทวริวหาปุราปะก็อยากจะมาฝากพวกเราว่าพยายามทำตัวเองให้เป็นผึ้ง อย่าเป็นแมงวัน แมงวันไม่มีพิษมีภัยแต่ใครต้องการมันไหม มันรำคาญมัน ไม่สบายหูสบายตา แต่ผึ้งมีเหล็กในแต่ไม่มีใครรังเกียจ นี่คือความจริง
ฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์คก่อตั้งมาวันนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบ 61 ปี เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องอสค.ทุกท่าน แล้วก็พี่น้องเกษตรกร ถือว่าเป็นอาชีพพระราชทานที่ในหลวงร.9ของไทย แล้วก็ในหลวงร.9เดนมาร์กพระราชทานให้พวกเราจนอสค.เจริญเติบโตมาถึงวันนี้นะครับ
องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรืออสค.มุ่งมั่นในการพัฒนาอุตสาหกรรมโคนมอย่างต่อเนื่องพร้อมกับสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเกษตรกร พัฒนาอุตสาหกรรมโคนมเพื่อชีวิตที่ดีกว่า